สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้ครับมาดู XL หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ ส่งมานะครับ รอคิวมานานนะครับ คันนี้ก็คันสตาร์ทกดไม่ลงนะครับ จอดทิ้งไว้นานแล้วนะครับ แต่ก่อนเคยติดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะ ตรวจเช็คภายนอกก่อนนะครับ พยายามทำจุดที่มันง่ายก่อนนิดนึงนะครับ ผมก็จะเปิดฝาครอบคลัตช์ออกมาดูนะครับ มาดู อาจจะมีปัญหาแกนคันสตาร์ทฝืดหรือเปล่านะครับ หรืออะไรนะครับ เรามาถอดฝาครอบคลัตช์ดูก่อนนะครับ เราจะถอดท่อไอเสียก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วค่อยมาถอดน็อตยึดฝาครอบคลัตช์นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ
ใช่ค่ะบ้านเขาอยู่
มันไม่น่าจะหาเจอ มันจะรู้ได้ไงจอดตรงไหนอะไรยังไง น่ากลัวนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะคือเราจะคุ้นชินไอเหตุการณ์แบบเนี้ยจากเมืองนอกไง
อืม
เมืองนอกจะมี นะคะแต่ว่ากฎหมายไทยรุนแรงมากนะ เดี๋ยวต้องมาทวงถามเหมือนกันว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำไมหนุ่มรปภคนนี้ค่ะที่ออกใบไม่ตามตัวเจอแล้วยังมาก่อเหตุแบบนี้ได้ แต่ย้อนกลับไป เห็นแล้วว่าเขามาเพราะเราวางตัวจริงๆนะ เขายืนอยู่ที่เปิดสวนกัน
อ๋อ
ฝาครอบคลัตช์นะครับ ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูนะครับว่า กลไก คันสตาร์ทนะครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คันสตาร์ทมันกดไม่ลงเลยนะครับ มันแข็งนะครับนี่ มันแข็งนะครับ แต่รู้สึกว่ามันเหมือนแกนมันก็หมุนวิ่งเข้ามาขบอยู่นะครับ จากการที่ดูนะครับนี่นะครับ แล้วรถรุ่นนี้นะครับ ก็ ไม่ว่าจะถอดเสื้อสูบหรือถอดอะไรนะครับ เราก็ต้องยกลงนะครับ เพราะว่ามันติดนะครับ นี่มันติดนะครับ แต่เบื้องต้นที่ผมดู ฝั่งคลัตช์ก่อนก็เพื่อที่ให้แน่ใจว่ามันเกิดจากเฟืองคันสตาร์ทติดหรือแกนคันสตาร์ทติด แต่อันนี้ดูแล้วแกนคันสตาร์ทมันไม่ติดนะครับ แต่จะเป็นที่เครื่องยนต์มันฝืดหรือติดหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ อย่าง บริเวณนี้นะครับ ก็มีคราบน้ำมันมีอะไรอยู่นะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงก็ไม่เป็นสนิมนะครับ ชุดคลัตช์ก็ โอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองหมุนนะครับ จับข้อเหวี่ยงแล้วก็หมุนดูนะครับว่า มันจะหมุนได้ไหมนะครับ ถ้ามันหมุนได้นะครับ ก็แสดงว่า เครื่องไม่ติดนะครับ แต่อันนี้นี่นะครับ เครื่องหมุนไม่ได้เลยนะครับ นี่หมุนไม่เลยนะครับ นี่แสดงว่าน่าจะมีปัญหาจาก เครื่องนี่แล้วนะครับ ว่าอาจจะมีอะไรติดหรือเป็นสนิมหรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่ตัวเครื่องยนต์นะครับทำให้มัน หมุนไม่ได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ย หมุนไม่ได้เลยนะครับ เพราะตามหลักแล้วมันต้องหมุนได้นะครับ ถ้าจับจริงๆแล้วมันน่าจะหมุนได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองถอดหัวเทียนดูดีกว่านะครับ ลองดูสีที่หัวเทียนดูนะครับ เผื่อจะบ่งบอกได้ว่า มันมีอะไรมีคราบสนิมจากด้านในหรือเปล่านะครับ นี่นะครับนี่ รู้สึกว่า มันดู แห้งๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ยกเครื่องลงเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้พิสูจน์ให้แน่นอนว่า ทำไมคันสตาร์ทมันถึงกดไม่ลง เกิดจากระบบเฟืองสตาร์ทหรือเป็นที่เครื่องยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอเค เครื่องนะครับ ยกลงมาแล้วนะครับ หมุนดูนะครับ ไม่กระดิกเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามา แกะช่วงบนดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะฝาครอบนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูชุดหน้าทองขาวเช็คระบบไฟเขาก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ทำระบบไฟอะไรมาบ้างนะครับ โอเค รุ่นนี้ก็ ใช้เป็นล้อแม่เหล็กอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่ล้อแม่เหล็กแบบนี้ขดลวดอยู่ด้านนอกนะครับ ลองหมุนที่ล้อแม่เหล็กดูนะครับ ว่าจะหมุนไหม ไม่หมุนเลยนะครับ โอเค ไม่หมุนก็ไม่เป็นไร เราก็ มาดูที่ หน้าทองขาวกันนะครับว่า ตัวนี้ใช้หน้าทองขาวเดิมอยู่หรือว่ายังไงนะครับ อ่าโอเค มีหน้าทองขาวอยู่นะครับ นี่มีหน้าทองขาวอยู่ อันนี้เรา หมุนหา mark ไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้อง ถอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราประกอบค่อยไล่ mark ใหม่นะครับ ลูกเบี้ยวยังขยับได้นะครับนี่ยังขยับขยับได้อยู่นะครับ นี่ครับลูกสูบนะครับเราน่าจะเจอสาเหตุแล้วนะครับนี่ ดู คราบ สนิมเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามแกะเสื้อสูบออกมาให้ดูนะครับ ลูกสูบติด ตายกับเสื้อเลยนะครับนี่ โอเคหลังจากที่ผม ใช้น้ำยาฉีดนะครับแล้วก็ เคาะนะครับก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเสื้อสูบตัวนี้นะครับ ที่ลูกสูบมันติดนะครับที่ทำให้คันสตาร์ทกดไม่ลงนะครับนี่ลูกสูบติดนะครับน่าจะเกิดจากปัญหา น่าจะมีน้ำเข้าแล้วก็คราบเขม่าที่มันแข็งเกาะติดตัวนะครับนี่เป็นสนิมนะครับน่าจะมีน้ำหรือความชื้นเข้าไปนะครับแล้วรถก็ไม่ได้ใช้งานจอดทิ้งไว้ก็เลยทำให้ เกิดปัญหาลูกสูบติดนะครับนี่นะครับเสื้อสูบข้างในก็เป็นสนิมนะครับเราก็จะต้องทำการว้านเปลี่ยนลูกใหม่นะครับแล้วอะไหล่ในเครื่องนะครับเราก็ต้องทำการตรวจเช็คด้วยนะครับว่าจุดไหนไม่ดีลูกปืนในเครื่องก้านเกินนี่วาล์วก็ต้องทำการตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขนะครับก็โอเคนะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล คันนี้ก็สรุปปัญหาเดี๋ยวแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ